กับ HoN Tournament นะครับผมก็หรือที่เราเห็นกันแล้วในซีซั่นที่แล้ว แล้วก็ขยับมาวันนี้เป็นซีซั่นที่สี่แล้วครับ กับซี
ครับ
เอ็ม Mode ครับที่สนุกสุดใจบวกกันสุดจริงครับ กับซีซั่นนี้ครับพี่วินตั้งชื่อให้แบบเท่ๆเลยนะครับผมสุดช้ำซ้ำไม่ได้นะครับผม
โอ้โหนะเอาจริงๆแค่ชื่อทัวร์ก็เอาเราเดือดแล้วนะผู้การนะสำหรับในการตั้งชื่อนะครับก็ขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับแล้วนี่ครับเป็นการเจอกันครับระหว่างทีมลูน่าเทียโอ้โหชื่อนี้ผู้การ
เขาเขาเล่นเรามา ห้า เกมเต็มในรอบชิงชนะเลิศในซีซั่นที่แล้วมาแล้ว
โอ้โห
<laughs> รอบนี้วันนี้ดีนะ วันนี้มาเป็นระบบ Best of Three แต่ก็ต้องดูครับว่าจะเล่นสามเต็มเลยหรือเปล่าระหว่างการปะทะกันกับลูน่าเทียกับตันบูไอนะครับผมก็เรามีข้อมูลนะครับสำหรับ player ทั้งสองทีมคร่าวๆด้วยครับพี่เจมส์เป็นยังไงบ้างครับ
ครับผมก็เรียกเลยว่าในฝั่งของลูน่าเทียกับตัวของบูอายนี่ก็มีความสัมพันธ์กันลึกซึ้งกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยครับจะได้ฟังของบูอายนะครับผมเริ่มต้นที่ในตัวของนบนะกัปตันทีมบูอายนะครับผมหรือว่าในตัวของคุณนพดลนะจากทัวร์เก่านะครับแล้วก็คุณไทยครับอดีต
ครับ
top เอ่อ offlane นะทีมตัวหลักทางลูน่าเทียครับโดนดึงตัวมา แล้วก็คุณแฟมนะตัวของ line-up mid lane เก่าจากทีมหลอนแข่งในรอบที่แล้วครับก็เอ้ยผมลืมอ่านชื่อเลยอ่ะคนแรกคุณนพดลนะครับผมที่สองคุณไทย อี เอส ซี Cooking นะครับแล้วก็คุณแฟมครับผม ติงนั่นเอง ก็คุณฟ้าโฟมนะครับหรือว่าเบบี้ลาบูบูนะครับผมอดีต support สำรองทีมตัวของลูน่าเทียนะครับผมเป็นอดีต support ประจำตัวของ ไอ พี เอ็กซ์ ด้วยนะครับคือตัวของประจำทีม D-Dog จากทัวร์ล่าสุดท้ายของ กาลิน่าปี สองพันสิบแปด เลยนะผู้การนะแล้วก็คุณซันนะครับผม
อ่ะ
offlane line-up เก่าของทีม เอ็น พี ดี นะครับผม บูไอด้วยและสุดท้ายครับคุณปาล์มครับผมปาล์มเครซี่ครับ support line-up ทีมเก่าของทีม เอ็น พี ดี กับทางบูไอเหมือนกันครับ
อ่ะได้ครับเนี่ยครับก็เป็นข้อมูลนะครับแล้วถ้าฝั่งลูน่าเทียครับตอนตัวของตัวเจ้าชายตัวนะครับผมก็เป็นกัปตันทีมลูน่าเทียเหมือนเดิมนะครับผมคอยดึงเพื่อนกลับมาตัวห้าม fight แหม control fight นะถือว่าเป็นกัปตันแล้วกันถึงกับเป็นระดับกัปตันต้องคุมทุกอย่างได้ครับมาดูหน้าดาร์กหน่อยเดี๋ยวเราจะ
อ่า
analysis ข้อมูลเพิ่มเติมให้แล้วกันครับแล้วซ้ายมือนะลูน่าเทียครับจิบมาเป็นทันโต่งทันด้าแล้วก็ทันเดอร์นะครับผมขวามือครับทันบูไอครับมีการพลิกมาเป็นทันจีโอเมนเซอร์และทันตัวโซลิเปอร์ครับก็ด้วยความถึงฮีโร่ที่เราเห็นกันมาเนี่ยในทั้งสองทีมที่เปิดมาในช่วงแรกเนี่ยทันด้าครับเป็นตัวหนึ่งครับที่มีอวแรนนะครับผมในการสร้าง damage ulti เข้าไปกระแทกหัวได้อะไรได้ มีนกเคยเปิดจุดได้ครับเหมือนมีวอร์ดเคลื่อนที่คอยบิน
ครับ
แต่ก็จะสวิตช์ในการบินเอ่อค่อนข้างจะแบบแถบไปอะไรมา แต่ผมเชื่อว่าในระดับโปรเขาถนัดอยู่แล้วในการส่อง map นู่นนี่นั่นแล้วมีทันเดอร์ครับที่การคอยผ่าหา map มี damage นู่นนี่นั่นแล้วมีตัวยิงครับคารามิตี้ดาบมาเพิ่มเติมตรงนี้ทำให้ damage เนี่ยในการจู่โจมจากระยะไกลของคารามิตี้เนี่ยแล้วมีการกั้นคอกได้ด้วยมหาศาลจริงครับพี่เจมส์
โอ้นะค่อนข้างที่จะเล่น teamfight ได้ดีครับสำหรับตัวของคารามิตี้ครับแต่อย่าผมขออนุญาตเสริมในตัวของทรันด้านิดนึงหลายคนนะครับบอกเลยว่าตัวของทรันด้าอาจจะมีประโยชน์เรื่องของการเล่น
ครับ
teamfight ป่าน้ำแข็งนั่นนู่นนี่และ ulti เนี่ยคือถ้าเกิดว่ายิ่งออกตัวของคาถาฟ้าเนี่ยยิ่งแบบว่าแรงไม่พอแล้วยังไกลด้วยนั่นนู่นนี่นะแต่ ผมชอบที่ผู้การบอกเรื่องของตัวนกมากๆ เพราะอย่างที่บอกไปครับ ถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะมีในส่วนของ vision แบบฟรีๆอ่ะเนาะตัวของนกเนี่ยก็เรียกได้เลยว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้เดินเกมได้ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยครับยิ่งโดยเฉพาะกลางเกมหรือท้ายเกมนะครับที่ตัวของ vision การมองเห็นข้อมูลอะไรต่างๆ เป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยครับ
ใช่ครับดูกันเลยครับตอนนี้ก็แบนเพิ่มเติมกันไปครับตอนนี้หลังจากพลิกกันมาใน phase แรกเรียบร้อยนะแล้วก็ draft มาเพิ่มเติมในนี้ครับมีการแบนทางด้านตัวของสลิเตอร์ไปครับทางด้านตัวของรูนาเทียนะครับโอ้ย <laughs> ชื่อรูนาเทียนะครับผมก็มีการแบนทางด้านตัวของ
หลอนชื่อ
มอนดื้อเป็นโมโมนาไอ้ทางด้านตัวของโมนาดนะครับผมวินดิเคเตอร์ก็ถูกแบนไปเหมือนกันคือในการตัดมาก็คือเหมือนจี้ไปที่
อ่า
sup กันซะส่วนใหญ่อย่างวินดิเคเตอร์เนี่ยเรารู้แล้วว่า ซี เอ็ม เนี่ยเป็นการแข่งขันที่แบบเฮ้ยค่อนข้างจะบวกกันนัว skill เป็นสิ่งสำคัญวินดิเคเตอร์เนี่ยมีทางด้านตัวของการใบ้
ครับ
map นะหรือทางด้านตัวของเอ้ยมีการแบบ final capture ปุ๊บใบ้ได้อ่ะก็เลยถูกตัดทิ้งไปเพราะว่าเราเคยเห็นในวันที่วินดิเคเตอร์หลุดมาแล้ว และจังหวะเล่น
อ่า
คือวินดิเคเตอร์สามารถตัดหลาย ๆ อย่างของแบบจะนัว fight จะเปิด fight ถ้าโดนใบ skill ไปเงี้ยก็ทำให้เล่นได้ยาก เสร็จปุ๊บครับก็เลยต้องโดนแบนทิ้งไปเฮมิงเกอร์ครับหนึ่งตัวครับที่ถูกแบนบ่อยโพลีบอกด้วยเดดวูดด้วยตอนนี้ครับที่ทั้งสองทีมเลือกจะแบ่งแบนกันไปครับ
ครับ โอเคครับก็ถือว่าเป็นการตัดกันไปที่ค่อนข้างดีเลยครับ มีการหยิบกันมาเพิ่มเติมครับบัมโบ้เหรอครับผู้การโอ้โหขวามือครับ ถูกหยิบมาครับมีตัวของจูเบนเซอร์โซลิเปอร์นิมโฟล่าบัมโบ้นะ มีการเพิ่มเติมอย่างที่ผู้การบอกไปเลยเลยครับถ้าเป็นในกรณีแบบนี้นี่ผมพูดตรงว่าฝั่งของบูไอตัวเวทเยอะพอสมควรเลยนะผู้การนะโอ้โหเรียกเลยว่ามากันแบบทั้งกระทรวงเวทมนต์เลยครับตอนนี้
ใช่ครับก็ทางด้านตัวของบูอายเน้น teamfight เป็นหลักเลยครับทางด้านตัวของซีซีเนี่ยหนักทุก ๆ ตัวเลยพี่ไม่ว่าจะเป็นทางด้านตัวของนิโฟล่านะครับทางด้านตัวบับเบิลด้วยแล้วคือโคราชอึดถึกทนด้วยนะครับผมจีโอเมนเซอร์ครับก็เดินเกม
อืม
gank ได้ตั้งแต่ในช่วงต้นเกมคือเก่งเลยมุดดินไป stun นู่นนี่นั่นแล้ว ulti ของเขามาเป็นซีซีแบบแช่จังหวะได้อีกด้วยครับและคือเอ่อในในในการเดินช่วงต้นด้วยครับ
อ่านะครับผมก็ถือว่าช่วงต้นเองก็เดินได้ดีพอสมควรเลยครับแล้วนี่ครับสวนมาด้วยของแข็งครับกับตัวของบีฮิมอสและโอ้พระครับผมน่ามาในเกมนี้เลยครับเรียกกันเลยว่ายื้อตายไม่ตายของจริงเลยครับ
พูดไปก่อนพี่เสียง
ครับผมได้ครับผมนะก็เรียกเลยว่าตอนนี้น่าจะครบกันมาแล้วนะครับผมนะสำหรับในฝั่งของลูน่าเทียครับเป็นตัวของพระครับตามด้วยตัวของคารามิตี้เดอร์ครับเบมอสแล้วก็ตัวของได้ครับส่วนในฝั่งของบูไอมาเป็นตัวของนิโฟล่าครับผมวอร์ชิฟครับบับเบิลจิโอแมนเซอร์และสุดท้ายเป็นโซริเปอร์ครับก็เรียกเลยว่าฝั่งของบูไอครับเน้น team fight ให้ชนะครับผมซัดแบบว่าชนะ fight แต่ละทีนี้ดุเดือดแน่นอนครับส่วนฝั่งของลูน่าเทียครับเล่น team fight เหมือนกันแต่อาจจะไม่ได้เข้าออกสุดร้อยขนาดนั้นครับเป็นการที่ support กันไปมีตัวแคร่ง carry ครับอย่างที่บอกไปครับว่าถ้าเกิดว่าเราฮะเล่นในโหมดของ ซี เอ็ม แล้วนะครับผมการฟาร์มไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ครับสิ่งเดียวที่สามารถฟาร์มได้ดีสุดคือการฟาร์มคนนั่นเองครับ
ปั๊มคนนะฮะปั๊มเงินกับคนนั่นเองนะครับผมอ่ะมาดูกันเลยครับตอนนี้เกมเข้าสู่ที่เรียบร้อยครับซ้ายมือทางด้านฝั่งเลเจียนครับเป็นทางด้านของรูนาเทียขวามือเฮลโมนเป็นทางด้านของทีมบูไอนั่นเองครับพี่เจมส์ครับ
อ่า ครับผมก็เตรียมพร้อมครับสำหรับช่วงแรกตรงนี้เข้ามาแล้วครับเริ่มกันมาแรกๆก็ไม่มีอะไรครับในแผนที่ในแมปโอกาสเจอกันค่อนข้างน้อยแล้วมีการปรับตัวของบอร์ดส้มนะ เคลียร์พื้นที่ไว้เลยครับว่าถ้าเกิดมีใครมาทำการอยู่บริเวณข้างๆตรงนี้จะมองเห็นแน่นอนครับน่าจะเลี้ยงตัวคาลิมิตี้ให้เกิดแน่นอนนะสำหรับในเกมนี้เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่า damage สำคัญนะนอกเหนือจากในตัวของทันเดอร์แล้วเนี่ยคาลิมิตี้เองก็น่ากลัวเหมือนกัน
ใช่ครับก็เป็นตัวหนึ่งครับที่ถ้าแล้วเป็น ซี เอ็ม นะขึ้นข้างจะฟาร์มแล้วเกิดได้ง่ายคือถ้าแบบว่าเงินเยอะๆแล้วเกิดปุ๊บเนี่ยทางด้านตัวคารามิตี้ก็จะเป็นหนึ่งตัวครับที่ damage ในการยิงต่อฮิตเนี่ยแรงมากๆมี ulti มี fireball ในการดึงตึงจังหวะได้ด้วย ต้องนับกันเลยครับว่าเกมนี้ครับใครจะสามารถได้แต้มแรกตรงนี้ไปเพราะเป็นระบบการแข่งขันแบบ best of three นะครับผมแต่เราไม่ได้ใช้การแข่งแบบ one time pick นะยังสามารถเล่นฮีโร่ซ้ำได้ทั้งสองทีมก็คือจบตาหนึ่งก็ยังเล่น
ครับ
comp ที่แบบเป็นซ้ำๆจำเจได้เหมือนเดิมเพราะว่า one time pick เนี่ยจะไปใช้ในรอบที่ลึกกว่านี้
โอ้นะก็ถือว่าเปิดโอกาสให้ได้แก้แผนกันอย่างมันเนี่ยผมว่าอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเอ่อมีตัวของ โอ ที พี ครับผม โอ ที พี เนี่ยที่จะอยู่ในจุดที่ดุเดือดครับกับการที่ ครับผมเคลียร์ตัวพื้นที่ในการที่จะคิดแผนแต่ถ้าเป็นแบบนี้ครับจะเปิดโอกาสให้เราสามารถใช้ว่าเราสามารถเลยนะการที่จะ เล่นตามแผนที่เราวางไว้ได้ในระดับนึง
ครับผมก็ดูเลยครับว่าตรงนี้จะเป็นยังไงครับเริ่มเกมมาครับในการแบบกระแสคลิปก็เหมือนที่เราเห็นกันครับจะค่อยๆตัดค่อยๆดันค่อยๆนกๆนักๆกันไปนะครับนี่บับเบิ้ลครับชงมาก่อนหนึ่งทีเปิดตัวเปิดใจไปครับแล้วมาเดินคู่มาจังหวะนี้ครับทางด้านตัวของแม่ชีแล้วกันปกติจะเป็นตัวแบบ
โอ้
skin ผู้หญิงจะเป็นอะไรเป็นพระใช่ไหม
พระ
นี่เป็นแม่ชีนะแม่ชีนะครับผมอ่ะแล้วเดี๋ยวพี่เจมส์ลองดูเสียงเบาเจนลงหน่อยนะมันแตกๆนะพี่มาครับตรงนี้ฟิชเชอร์
อ๋อ
stun มาใส่มาก่อนหนึ่งทีก็ทางด้านตัวของเบมอสครับพยายามจะเล่นคู่กับด้านบนกับทันด้าแต่ทิ้งทันด้าเดินคนเดียวอยู่ครับแล้วตัวเองก็คอยเดินเกมแก๊งครับ
ครับ ดีขึ้นหรือยังครับตอนนี้ดีขึ้นไหมฮะ
อย่างพี่พี่เอาวางไว้ปกติก็ได้มันใกล้ไปมันก็แตก
ได้ครับผม อ่ะผมปรับตรงนี้แล้วเรียบร้อยครับดีขึ้นหรือยังครับตอนนี้
ยังครับมันแตกอ่ะ เออใช่ครับอ่ะมาดูกันต่อครับตอนนี้
เอา
ไหลไปต่อเรื่อยๆกันไปครับสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบครับก็แบ่งเลนกันแบบนี้แบบที่เราเห็นกันเลยครับเลมิเต้ปั่นใส่มาก่อนหนึ่งทีตรงนั้นครับพยายามจะปั่นอีกซ้ำอีกหนึ่งอีกดอกหนึ่งก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับพยายามจะกดดันเลนหนักครับด้วยความที่ว่าตัวเองมีทางด้านตัวมังกรน้อยคอยตอดอยู่แต่กิโอเวเซอร์มาตรงนี้ stun ใส่คารามิตี้โดน stun มาต่อแล้วบับเบิลมาพ่นขี้มูกใส่ตรงนี้ stun ซ้ำอีกหนึ่งทีครับเอาตัวดักแล้วเรียกว่า body block body block พยายามจะบล็อกเอาไว้ตรงนี้แล้วเบมอสเดินมารับฟิชเชอร์ stun สองสยองกึ๋มกั้นเอาไว้แล้ว stun อีกหนึ่งทีก็ทางด้านตัวของเกียวมอนสเตอร์แล้วจิ้มสุดใจไปสุดจริงเก็บตรงนี้ไม่ได้อะ
แก้ๆอยู่
อ่าใช่ครับแล้วตามมาต่อตอนตัวเบลมอสครับตีมาไล่หนึ่งทีเจลมันเซอร์มันจะดึงตัวเองเดินหนีออกมาครับแล้วไปเจอ stun ใส่หนึ่งทีโอ้โหแต่มุดดินหลบสวยครับทางด้านตัวเจลมันเซอร์ครับแล้วเบมอสปั๊มมานารอเลยครับตรงนี้ครับพยายามจะเดินตามเข้ามาแล้วจะให้ขีป่าฆ่าตัวตายฆ่าตัวตายและเรียบร้อย แม่เป็น step ที่ดีครับเบมอสไม่ได้ kill ตรงนี้ไปครับไปตีขีป่าขีป่าตีตัวเองตุยไปฮะ
โอ้เรียกเลยว่าแก้มาได้ดีครับสำหรับในส่วนของการให้ตัวคลิปมาทำการจัดการไปครับ
ครับตอนนี้ครับดูครับว่าเป็นยังไงครับ ทั้งสองทีมมาก็ต้นเกมสองนาทีแรกครับ ตอนนี้บัตรรัดแรกก็เป็นด้านของบูอายครับที่ได้ลงไปก่อนครับ กลางเดินนี้มาครับจิวเมนเซอร์ครับตายไปเมื่อกี้แต่ก็ด้วยความที่ว่าให้คีปเก็บ score kill ครับทางด้านตัวของลูน่าเทียเลย ที่เบมอสไล่กดไปเมื่อกี้เลยไม่ได้อะไรครับแล้วเสียยาไปเยอะด้วยครับตอนนั้นเบเฮ
การการเสียเงินตัวของการเสียเลือดแบบนี้ครับทำให้พื้นที่ในการเล่นแล้วก็การที่จะเดินเกมไปแบบ
ที่เปลี่ยนช่อง ยู เอส บี อ่ะ
ครับผม
เออครับตอนนี้ครับเดินมาครับดึงคีปมาได้เรื่อยๆไม่มีอะไรมากครับสองสามที ก็ทีมเซอร์เดินมาเจอครับกดดันกันไปนั่นหนุ่มมาทายครับเข้ามาเจอกันตรงนั้นในป่าพยายามจะให้จีโอเมนเซอร์เดินออกไปไหนไม่ได้เบเฮอ้อมมาครับด้านบนครับแล้วเบเบิลอยู่ตรงนี้โดนฟิเชอร์ stun ใส่หนึ่งทีแล้วจีโอเมนเซอร์มุดดินเหนียวมาก่อนครับ ยังออกมาจากตรงนั้นได้ครับไหลสุดมาครับหนึ่งทีครับ หลบได้ทุกอย่างทุกเกมครับแล้วด้านบนครับก็นิโฟล่าครับอยู่คู่กับโซลิเฟอร์ครับเกมนี้โซลิเฟอร์ก็รับบทเป็นอภิมหา carry ครับก็ช่วงต้นเกมอาจจะดูแบบเหนื่อยๆนิดนึงครับแต่ถ้าของเยอะปุ๊บแล้วพอจะเล่นได้เนี่ยเขาเป็นหนึ่งตัวครับที่
โอ้นะแกอยู่แกอยู่
ค่อนข้างจะเป็น carry สุดใจอยู่เหมือนกันครับ แต่ไปไม่ได้เรื่อยๆครับตัวนี้ตรงกลางไหลเข้ามาต่อดังนั้นตัว ของวาชิปครับ
test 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 หนึ่งสองสามฮัลโหล test test
อ่าโอเคโอเคแล้วโอเคแล้ว
ครับผม เอาละครับมาน่าจะดีขึ้นแล้วใช่ไหมผู้การ
อ่าใช่ครับ
โอเคครับก็มีการนัวกันมากันก่อนครับแต่ตัวของนพดลครับมายืนมองข้างๆครับหลังป้อมไปเลยครับ ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้ต่อไปครับอาจจะมีการเปิดนัวก็ได้แต่ว่าเหมือนจะเดินลงล่างแล้วนะแต่ด้านบนครับเบบี้ลาบูบูครับอยู่คู่กับตัวของซัมติงครับค่อนข้างที่จะกดดันเลนหนักพอสมควรแล้วเลือดป้อมลดลงไปเยอะพอสมควรครับผู้การ
อ่าใช่ครับแล้วด้านบนครับทันด้ารับหนักครับเดินมาสองนิมฟอร่ากับเริ่มตรงโซริปเปอร์ครับในป่าจีโอเดินมาดักมาตีครับแล้วก็มีหนึ่งครับด้านวอบเบิลครับเดินโซนอยู่ตรงนี้ครับวาชิปคอยมารอแจมเลยครับไปทางด้านล่างน่าสนใจครับมีการที่จะกดดันครับทางด้านบูอายครับไม่อยากให้ทางด้านตรงลูน่าเทียได้ free farm อะไรขนาดนั้นครับพยายามจะกดให้คารามิตี้อาจจะไม่มีของก็ได้ครับแต่นี่เป็น ซี เอ็ม ครับตายไม่เสียตังค์ครับไฟกันนัวๆแน่นอนครับแล้วมีการเก็บวินวอล์กหลบมาตรงนี้แล้วตักฟิเชอร์สตันสองตรงนี้โคตรจะสวยแล้วกันพิตี้ขังมาใส่ก่อนหนึ่งทีแต่เจมเซอร์ยังมุดตีนออกนี้ไม่ได้ครับบอเบอร์พลขี้มูกมาสกัดเอาไว้ตรงนี้แล้วไม่มีใครเสียครับแต่เสียเลือดไปเยอะจัดก็จะหนุ่มบูอาย
น่าเสียดายครับใน fight เมื่อกี้ครับมีการจ่าย combo ที่สวยจัดๆเลยนะผู้การนะ แต่อย่างที่บอกไปครับว่าช่วงต้นเกมแบบนี้ครับ damage อาจจะยังไม่เพียงพอในการปิด kill ไปได้ครับ ดังนั้นทำให้การ kill ตรงนี้ได้เพียงแค่ลดเลือดแล้วก็ทำการปล่อยให้ตัวของศัตรูเนี่ยกลับบ้านไปก่อน แล้วจะเสียเวลาฟาร์มไปได้ในระดับหนึ่งแต่อย่างที่บอกไปครับได้ทำก็ถือว่าดีเลยครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ kill ก็ตามแต่ได้ต่อเลือดป้อมไปถือว่าคุ้มเหมือนกันครับสำหรับฝั่งของลูน่าที
ใช่ครับคุ้มค่าเลยทีเดียวครับพอห้านาทีแรกครับก็มีการแบบสกงสกิดครับไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งลีเจียนหรือเฮลโบนครับ สกิดกันหมดครับก็มีการคอปงคอป้อมกันบ้างก็เป็นคนจริงซอยป้อมไม่ซอยคนครับแต่นี่คือ Hero of Newerth ครับการที่จะเข้าไปตีป้อมให้แบบตีให้จบให้ปิดให้ไวเนี่ยต้องคนต้องการใช้ทรัพยากรคนในระดับหนึ่งเลยทีเดียวครับพี่
โอ้โห ถ้าเกิดว่าจะมาตีแบบสดงดเชื่อเบื่อทวงไม่ใช่เรื่องง่ายครับ แต่ด้านบนครับ เหมือนกับว่าในฝั่งของบูอายครับ จะกดดันแลมเพียหนักมากครับแล้วล็อกมาแบบนี้แต่ข้างล่างก็มีไฟเหมือนกัน ลากมาก่อนครับผมมารินทาโดนแบบนี้ไปไม่รอดครับ แต่ว่าทันเดอร์บิงเกอร์จ่าย damage มา แล้วจะมาปิดเพิ่มครับสำหรับฝั่งของบูอายจะเอาให้ได้ ล็อกมาอีกหนึ่งทีได้หรือเปล่าแล้วเรียบร้อยครับผมได้ไปอย่างสวยงามแบบ double แจ
แต่มันแสบไปครับตรงนี้ครับข้างล่างครับเดินเกมแก๊งสวยจัดเลยทีเดียวก็ต้องลูนาเทียเสียไปสองครับทางด้านตัวของแมชชีนะครับผมกับทางด้านตัวของคารามิตี้ครับโดนเก็บไปครับต้องถอยกันมาแล้ว reset timing กันใหม่เลยครับในเป็นการ warp มาเติมไวเลยครับเกิดปุ๊บมาครับเพื่อไม่จะไม่ให้ทางด้านบูอายกดดันหนักครับพี่
นพดลครับเก็บ rune ไปชิวๆครับก็เพิ่มรวมเพิ่มเลือดไปตามภาษาอะไรครับเอาจริงรัมเบิลนี้ผมเคยโดนแล้วผมรำคาญมากเลยนะผู้การคือว่าแบบว่าตัวของต้นไม้มาอยู่ดีก็แบบพ่นใส่ปุ๊บแล้วอยู่ดีก็เปาะใส่ตัวเราคือเราหนีไม่รู้ดิเฮ้ยพี่หนีมันไม่เคยง่ายเลยนะเต้ยนะเอาจริงถามจากใจเลย
ใช่ครับก็ด้วยความที่ว่า slow มันสุดแล้วตอนนั้น ultimate skill ของทางด้านตัวบับเบิลครับแปะกลางลากเถาวัลย์มาสะบัดปั๊บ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 เลยทีนี้ครับแต่สุดท้ายครับต้องกลับไปรีครับแล้วลูนาเทียเจอจังหวะนี้ครับเป็นคนจริงซอยป้อมไม่ซอยคนครับกดป้อมอย่างไม่คิดอะไรแล้วครับจะเก็บเอา tower ตรงนี้มันก็ยากอยู่แหละมันก็ต้องรอ wave creep ไหลมาเรื่อยๆเพราะ tower ไม่ได้อ่อนแอขนาดนั้นไงด้านบนมีเกียวเมนเตอร์มานิฟอร่าอยู่นี้ด้วยครับโซลิเปอร์ก็เล่นสบายๆนะไม่ต้องไปไหนครับกลับบ้านก็ไม่ต้องกลับครับมีทั้ง mana คอยเติมให้มีเลือดคอยเติมให้และเหมือนจะได้ tower บนในฝั่งของลูน่าเทียมาด้วยแล้วครับตะโด่งบูอายครับพี่เจม
โอ้เราได้มาแบบนี้ครับค่อนข้างที่จะได้เรื่องการเงินนำมาประมาณ สามพัน ในนาทีที่ เจ็ด ครับ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ แล้วตัวของโซริเปอร์รวยครับ แล้วอยู่สบายด้วยเพราะว่านี่มีนิมโฟราครับ เลี้ยงอย่างกับแม่เลยครับช็อตนี้ฮะเรียกเลยว่าจังหวะของการเล่นเนี่ย คือทำให้ตัวของโซริเปอร์ได้เล่นสบายที่สุดแล้วเหมือนจะเอาต่อครับ ไม่ยอมกลับบ้านจริงๆครับผู้การ
ใช่ครับก็ไปครับด้วยความที่ว่ามีนิฟอร่าอยู่ข้างกายครับทำอะไรก็ไม่มีผิดครับเติมเลือดเติม mana กันรัวๆแล้วคารามิตี้ล็อกมาก้านคอกมาแล้วบับเบิลเปิด ultimate skill กลางรากเถาวันติด slow มาก่อนตรงนี้แต่ตัวเองก็โดนเก็บปิดตะกอไปเหมือนกันครับเพราะโดนรุมถึงมานานหนักจัดแล้วเข้ามาเบมอสฟิเชอร์ stun ไปแล้วพยายามจะเหยียบพื้นแต่เหยียบไม่ไหวครับวอชิปมา stun ตรงนี้แล้วเอาเงาเข้ามาตีมาตบแล้วเรียบร้อย ละลายหายกันไปคารามิตี้โดนเก็บไปก่อนหนึ่งเบเนมอสตามต่อไปแล้วทันด้าไหลไปอีกหนึ่งครับหายไปสามครับลูน่าเทียนจังหวะไฟตรงนี้เป็นทางด้านบูอายครับเดินเกมมาได้ดีสุดๆเลยครับพี่
โอ้แล้วจังหวะเมื่อกี้ครับต้องชมเลยว่าไปแล้วหาตรงนี้เจอด้วยครับเอาเลยครับบูอายเดินไล่ใส่ตัวของตอจูเนียร์แล้วไม่รอดทันทีครับแม่โดนสแมกดาวด้วยครับผมและนี่ฮะหลังจากได้คนมาเอาป้อมต่อครับเลือดลดเหรอครับนี่ฮะเพิ่มเลือดเรื่อยๆครับนิมโฟร่าเอาให้เลยครับ
เอาแล้วครับตรงนี้ข้างล่างครับเป็นคนจริงซอยป้อมไม่ซอยคนเลยทีเดียวครับน่าจากจะได้ทรัพยากรบุคคลมาแล้วจะเอา tower ข้างล่างคืนด้วยครับท่านหนุ่มบูอายครับทีเอ็มตรงนี้ครับทางด้านตัวโซลิเปอร์รวยมากเลยครับห้าร้อยกว่ากันเลยทีเดียวครับเราหมาครับนิมฟอร่าฮิวซ้ำอีกหนึ่งทีปึ้งโอ้โหได้ไม่ได้ tower ก็จริงครับแต่ตอดไปได้เยอะจัดๆเลยครับพี่
จังหวะการตีป้อมตรงนี้มาครับเรียกได้เลยว่าหลังจากที่ได้ป้อมบนไปนะโซริเปอร์ก็รวยจะจัดแล้วครับและ team fight เมื่อกี้เหมือนจะออกมาดูดีซะด้วยครับตอนนี้ครับบูอายเงินนำมาสี่พันห้าแต่ว่าก็โดนเล่นกลับขึ้นมาตรงนี้ฮิวมาแต่ก็ไม่ช่วยเลยครับข้างหลังพยายามมาช่วยอยู่ครับตัวของบัมเบิลแล้วมีการเปิดไฟมาบริเวณขวามือโดนพยายามจ่าย damage ไปแลมเพียจะรอดหรือเปล่าโดน damage เยอะมากๆสำหรับในฝั่งของบูอายแต่เหมือนจะยังไม่จบง่ายๆนิมโฟร่าทำการ heal ครับผมยังช่วยชีวิตใน fight ตรงนี้ได้ครับแต่ยังคงจ่ายไปเรื่อยสำหรับตัวบัมเบิลโดนพุ่งมาตรงนี้เจ็บพอสมควรครับคารามิตี้จ่าย
อุ้ย
damage ออกมารัวๆแล้วจะไหวไหมเรียบร้อยครับผมโดนเก็บไปอีกหนึ่งตัวใน fight นี้ครับผู้การ
เอาแล้วตามมาตรงนี้ทันเดอร์ผ่าหัวตามมาก่อนหนึ่งทีแล้วจังหวะนี้จังหวะสวนกลับเพราะโตริเปอร์สวนกลับมาหนึ่ง step แล้วทางด้านตัวของจิวเปเตอร์มุดดินมากระจิ้มกระจกกระจักไปตรงนั้นแล้วดูหน้าเทียเสียไปสี่ครับแล้วเสียหมดเลยทีเดียวเรียกว่าเป็น genocide แรกครับเป็นทันเดอร์บูอายครับเก็บ genocide genocide ใส่แล้วดูหน้าเทียมาได้ตรงจังหวะ fight นี้ในช่วงเก้านาทีครับพี่
โอ้โห ตอนแรกเงินห่าง สามพัน ครับผมในฝั่งของบูอายครับ แต่ว่าตอนนี้ครับจังหวะการสวนไฟฮะที่พูดตัวของอะไรนะ พี่วินชอบบอกไว้ครับผมลิทิมการ์เด้นนะครับผมจังหวะสวนนะกลับมาทำ damage ออกมาได้ดีครับทำให้ชนะ fight ตรงนี้ไป เรียกไว้ว่ากำไรจัดๆแล้วเก็บ Genocide แถมไปด้วยเลยครับ
ใช่ครับโอ้โหแล้วดูครับการเงินของด้านตัววอชิปกับด้านตัวโซลิเปอร์ครับ จี พี เอ็ม ห้าร้อยกว่าเลยทีเดียวครับคือจังหวะเมื่อกี้ถือว่าสวนกลับแล้วทุกอย่างทำได้ดีทำได้สวยจัดแล้วฟิเตอร์ stun ก่อนหนึ่งทีครับแต่นิมโฟล่ารอฮิวไว้แบบนี้โซลิเปอร์บอกตัวผมเองผมก็มีฮิวครับผมดันยับครับผมไม่กลัวครับแล้วบาเบอร์มากลางอาติสเกต skill แล้วทุบใส่ตีเข้าไปแต่ทางด้านตัวของแม่ชีฮิวสวนกลับมาได้ตรงนี้เลือดมันเด้งเลือดเด้งไม่พอเจียวมันเตอร์เดินมาเติมแล้วมาครับมีการว้าไปที่นิมโฟล่ามาแก๊งตัวนี้นิมโฟล่าแอร์ไลน์พาแล้วโซลิเปอร์ลงมาครับแล้วฝ่ายบอลรวบตึงตรงกลางมาหนึ่งทีแล้วเปิดอติกั้นคอกมานะคาเรมิตี้แล้วสวนกลับมาตรงนี้ได้หรือเปล่าแต่ไม่ได้คาแรมโดนเก็บไปก่อนแล้วตามต่อมาทางด้านตัวของแม่ชีตรงนี้ครับโดนทางด้านบูอายตามมากระแทกหายไปอีกหนึ่งตอนนี้หายไปสองก็ทางด้านลูน่าเทียเสียสองซับไปก็เลยหนึ่ง carry ไปด้วยตรงนั้นแล้วข้างหลังเข้ามาวอชิปเปิดเปิด damage ใส่ตรงนี้แล้วปอยไม่ได้เล่นต่อเลยทีเดียวทางด้านตัวเบมอสครับละลายหายตามมาต่อไปเรื่อยๆตอนนี้สิบห้าต่อหกแล้วครับในช่วงสิบเอ็ดนาทีตอนนี้ครับพี่เจมส์
โอ้โหได้เลยว่าอย่าให้ไหลครับผมว่าเอาสุดเลยครับสำหรับในฝั่งของบูอายครับเมื่อกี้ ห้าพัน ตอนนี้ขึ้นมาเป็น เจ็ดพัน แล้วด้วยครับการเงินเริ่มฉีกขึ้นไปเรื่อยๆครับแล้วดูตัวของ จี พี เอ็ม ตอนนี้ถ้าให้เดานะผมว่าโซริเปอร์น่าจะรวยที่สุดแล้วครับแล้วนี่อ่ะห หกร้อยสี่สิบ กว่าๆเลยทีเดียวครับ gold per minute ไปครับเรียกเลยว่าถ้าเกิดว่าปล่อยแบบนี้ต่อไปของเต็มตัวแล้วในฝั่งของลูน่าเทียจะมีน้ำตาไหลตามชื่อเลยแหละครับ
อ่ะใช่ครับก็ดูครับว่าตรงนี้จะเป็นยังไงครับตรงกลางครับไหลตามต่อมาเรื่อยๆเจียวมันเตอร์มุดมาครับโอ้โหแล้ววอร์ดหลังเลยครับถ้าไม่ได้แก้ตรงนี้ถือว่าทางด้านตัวของบูรายจะได้ position ในการมองเห็นข้างหน้าและข้างหลังครับแล้วเข้าไป stun สองสยองกึ่มมาแล้วเข้ามา turn damage ใส่ก่อนอีกหนึ่งทีแล้วโซลิเปอร์ตามมาตรงนี้แล้ววอชิปเข้ามาครับเบิร์ดใส่หายไปเลยครับเบเฮกับทันด้าไม่ได้เล่นแล้ววอชิปตามมาต่อแล้วคอพีบีสปอร์ตไปได้มาอีกหนึ่งตอนนี้ก็หายไปสามแล้วท่านตัวของดูนาเทีย
โดนมาสามแบบนี้ครับผมแล้วเหลือแค่บีมอยกับคารามิตี้ครับต้องมีการกดการป้องกันป้อมประกันมันเลยครับไม่งั้นตรงกลางอาจจะไหลไปได้แต่ยังไงก็ไหลได้แน่นอนครับป้อมกลางตรงนี้ครับเริ่มตีแบบฟรีๆเลยทีเดียวแล้วตัวของพระนะไม่ชีนะครับผมกับตัวเบมอสครับขึ้นด้านบนแล้วครับพยายามจะการเพราะตรงกลางไม่น่าจะไหวอยู่แล้วครับตอนนี้ครับในฝั่งในฝั่งของบูอายนะครับเปิดโอกาสหลายสิ่งหลายอย่างมากครับในการที่จะได้เปรียบครับแล้วเหมือนจะมาไหลตรงกลางต่อด้วยเลยครับคุณการ
เอาละครับตรงนี้ครับจะเอา tower กลางในที่สองต่อแล้วก็ตะลุนบูอายครับกดดันทางลูน่าเทียหนักอยู่เหมือนกันครับพยายามจะรีบเคลียร์เหมือนกันนะทางด้านตัวคารามิตี้ครับโยน fireball ไปพยายามจะเคลียร์ wave creep ให้ไวที่สุดครับแต่ตอนนี้ครับด้วยความที่ว่าการเงินครับทางด้านตัวของลูน่าเทียตามทางด้านตัวของบูอายประมาณหมื่นหนึ่งเลยทีเดียวครับก็ต้องรับให้ดีครับแต่ว่าถ้าจังหวะรับไม่ดีแล้วโดนทางด้านตัวของบูอายโถมแล้วชนะ fight แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆลูน่าเทียจะกันยากขึ้นเรื่อยๆครับพี่เจมส์เพราะการเงินจะต่างไปตลอดเวลาครับ
โอ้เรียกเลยว่าไหลมาจัดๆครับการเงินตอนแรกนี่ สามพัน ห้าพัน เจ็ดพัน ตอนนี้ขึ้นมาเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แล้วครับแม่ขึ้นมาอย่างกับราคาหุ้นครับสำหรับในฝั่งของบูอายที่มีการนำในเรื่องของการเงินครับในส่วน จี พี เอ็ม ไม่ต้องคุยเลยครับตอนนี้อันดับหนึ่งสำหรับผมนะเป็น carry สายเวทครับผมโซริเปอร์ครับดูฮะไล่กับตัวของบอยคลิปมาแบบว่าไล่เลี่ยกันเลยครับแต่เฉลี่ยแล้วสามคนครับสำหรับในฝั่งของบูอายรวยพอๆหรือมากกว่าในฝั่งของลูน่าเทียสามคนที่ติดต่อกันเลยแหละครับ
แล้วดูถ้าดูหลอดจากทางด้านบนครับสิบสามนาทีครับบอกเลยว่าอาการแบบหลอดนะเอียงเอียงหนักเลยครับทางด้านบูอายนี่กดหลอดทางด้านตัวของลูน่าเกือบมิดเลยทีเดียวครับแต่ด้วยความที่เป็นทางด้าน ซี เอ็ม ครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับถ้ารอรับไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วรับได้สวยๆสัก fight ถึงสอง fight เนี่ยผมว่าลูน่าเทียอาจจะเขย่าขวัญทางด้านของบูอายกลับคืนมาได้ก็ได้ครับพี่
โอ้ต้องชนะประมาณสองไฟครึ่งได้ประมาณนั้นเลยครับถึงจะได้เห็นภาพกลับคืนมาครับเพราะตอนนี้เงินเริ่มฉีกไปอย่างตอนแรกหมื่นหนึ่งอันนี้หมื่นสองแล้วนะครับผมราคานี่กำลังต่างไปเรื่อยๆเหมือนกันถ้ายังเป็นภาพนี้ต่อไปผมคิดว่าน่าจะเปิดตัวของบาแลกได้ไม่ยากนะแล้วประเด็นคือถ้าเมรีบาแลกโดนทำลายไปครับโอกาสที่จะมีการสวนเนี่ยจะเริ่มลำบากขึ้นเรื่อยๆครับสำหรับฝั่งของลูน่าเทียครับจังหวะนี้ต้องมีการ make play แล้วเลยครับถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนี้ต่อไปแย่แน่ๆครับผู้การ
เอาแล้วครับตอนนี้ทันด้าครับปาไปก่อนหนึ่งทีมันจะเคลียร์เคลียร์ creep ครับแต่เคลียร์ไม่ไหวครับบูไอมาเยอะครับแล้วมี creep เข้าป้อมแบบนี้แล้วตีป้อมน่าจะได้ tower บนในเที่สองอย่างง่ายๆเลยทีเดียวครับต้องยอมปล่อยตรงนี้ครับธนดงดูนาเทียครับบูไอก็ดันแบบไม่หยุดเลยทีเดียวครับพี่
โอ้แล้วเป็นเรื่องใหญ่ครับตอนนี้พอผมมาดูเรื่องของการเงินครับไม่แน่ใจเหมือนกันแต่คิดว่าน่าจะใช่ครับตัวของเวมอสครับโอ้โหกำลังจะพูดเลยครับโดนไปแล้วครับคารามิตี้ครับจะไปฟาร์มฟรีๆก็ไม่ได้เล่นเลยครับเขามีนมฟอร่าในการตามเพื่อนมาเล่นให้แล้วตัวของโซริปเปอร์ครับตอนแรกนี่แทบจะไม่ห่างกับตัวของนิโฟล่าเลยนะมีทั้งฮิวมีทั้งการไปช่วยเพื่อนแล้วตัวพี่แกครับอย่างโซริปเปอร์เนี่ยมีฮิวด้วยตัวเองอยู่แล้วแล้วฮิวแบบหมู่ด้วยแบบนี้เป็นปัญหาครับแล้วเบมอสที่ผมพูดไปเมื่อกี้ตอนนี้ยังไม่มี พี เค เลยครับผู้การ
ใช่ครับ สิบห้า นาทีตอนนี้พียังไม่มีครับทางด้านตัวของ พี เค จากเบเฮมอสครับ ถ้าดูจากของตอนนี้ดองเงินไว้ก็ไม่ได้ดองด้วยนะ ด้วยความที่ว่าเกมแก๊งอาจจะดู drop ๆไปหรือเปล่าครับ แต่ด้านล่างตัวนี้ดันต่อกันนะบูอายครับไม่สนอะไรเลยทีเดียวครับ หน้าที่เดียวตอนนี้คือกดแต่ป้อมตีแต่ป้อมเท่านั้นก็แต่ด้านบูอายครับ คนจริงซอยป้อมไม่ซอยคนน่าจะได้ tower ตรงนี้ไปง่ายๆหรือเปล่า คาราบิตี้เอียงมารอรับตรงนี้ต้องรอดูในจังหวะ team fight เลยนะครับว่าจะเป็นยังไงครับพี่เจมส์
ลูน่าเทียครับพยายามจะแก้แผนครับโดยการส่งด้านบนให้ตัวของ Thunder Bringer ครับไปตีตัวของ tower คืนบ้างแต่ก็ไม่ทันครับเพราะว่าเขาเริ่มมาแล้วต้องมีการ warp มาช่วยเลยครับกลางต้นไม้มาก่อนครับรัมเบิลครับพยายามไล่ตีไล่ทุบไปเพื่อเป็นการยื้อเวลาไปก่อนหนึ่งทีและตัวของบลูอายครับไม่โลภซะด้วยครับปล่อยให้จังหวะของเกมไหลต่อไปครับเสีย tower บนไปนิดหน่อยพอรับได้ครับแล้วไปทำอย่างอื่นต่อแทนนั่นเอง
ใช่ครับก็ด้วยความที่ว่า สิบห้า ทีครับนี่ในช่วงที่ว่าเกมรับของนรูนาเทียเขาก็เฮ้ยพยายามจะรับในโซนที่เขารับได้ แต่ด้านบูอายเนี่ยก็เอาง่ายๆครับดันกระแส wave creep ไปเรื่อยๆ พยายามจะกระทุ้งตามเลน เก็บใน tier ที่หนึ่ง tier ที่สองไปเรื่อยๆ แต่ด้วยความที่ว่าตอนเนี้ย tower ของนรูนาเทียเนี่ยหรือฝั่งเลเจนเนี่ยเขาอยู่ด้านในแล้วไงป้อมนอกๆเนี่ยเขาแทบจะไม่เหลือแล้ว การที่ว่าบูอายจะขึ้นถึง tower ในเนี่ยต้องทำการเช็คดีๆ มีการบอร์ดหาข้อมูลทำนู่นทำนี่แล้วคุยกันให้ดีที่สุดครับ เพราะจังหวะขึ้น barrack นี่แหละเป็นจังหวะที่อาจจะแบบโดนสวนได้ง่ายดายด้วยในบางที เพราะอย่าลืมว่าดูนาเทียเขาก็มีเบมอสที่มีทางด้าน skill ultimate อย่าง Shockwave ในการสวนใน team fight ที่นัวๆเข้ามาแบบนั้นด้วย แต่เบเฮตอนนี้ก็ยังไม่สามารถเข้าทำ damage ตรงๆได้เพราะยังไม่มีทางด้านตัวโพโตคีนั่นเองครับพี่
ส่วนตัวแล้วผมมองว่าต่อให้ตัวของเวเฮได้ทำการ shockwave จริงๆก็อาจจะไม่เพียงพอด้วยครับเพราะว่าดิโฟราครับอาจจะกางวงเวทเพิ่มเลือดมารออยู่แล้วครับแล้วถ้าเป็นอย่างนั้นต่อไปครับจะทำให้ตัวของเบมอสทำได้แค่ขัดจังหวะแล้วก็ขวางทางเท่านั้นแต่ว่า damage ในการปิดตัวของบูไออาจจะทำไม่ได้ครับ
อ่ะใช่ครับก็บูอายครับก็มีการแบบหาข้อมูลกันแล้วเดินกรุ๊ปแก๊งกันแล้วครับด้วยความที่ว่าจะไปแยกดัน split push เนี่ยหรือแยกฟาร์มเหมือนทางด้านตัวของฝั่งลูน่าเทียเนี่ยก็ทำไม่ได้ด้วยครับลูน่าเทียก็ไม่ค่อยกล้าจะออกไปไหนมาไหนคนเดียวเหมือนกันครับเพราะกลัวทางด้านตัวบูอายมาดักเก็บครับและเลือกที่จะเปิดคลองเลยครับทางด้านตัวบูอายตอนนี้ครับพี่เจมส์
นะครับแล้วเป็นการเปิดคลองมาอาจจะช้าเล็กน้อยครับเป็นตัวเวทกันหมดเลยครับแต่ละตัวเหมือนห้าตัว minion ลุมตีน่ารักน่ารักจัดเลยครับผู้การแต่อย่างที่บอกไปครับผมบางสิ่งบางอย่างต้อง take เวลาและอีกอย่างหนึ่งเขามีเวลาเหลือเฟือครับเพราะว่าในฝั่งของลูน่าเทียตอนนี้กำลังหมกมุ่นแล้วก็พยายามที่จะกันบ้านจากทุกทางพยายามจะหาเงินให้ได้ครับดังนั้นเปิดโอกาสให้ในฝั่งของบูไอได้ทำการตีคลองอย่างสบายใจเฉิบเลยทีเดียวเลยครับ
อ่ะถูกต้องนะครับผมตอนนี้ครับแล้วน่าจะได้คลองแบบสบายๆเลยก็ทางด้านบูอายครับทางด้านลูน่าเทียเลือกที่จะหา ช่วงเวลาตรงนี้หาเงินมากกว่าที่จะไปปล่อยไปเช็คทางนั้นตัววายทำอะไรอยู่จีวอนเตอร์เข้ามา stun ตรงนี้ท่านอีซีคุกกิ้งครับแล้วกดโฮมครับพิกสโตนมันจะ warp หนีแต่สุดท้ายโดน ulti ของนั่นตัวของจีวอนเตอร์อัดไว้ตรงนั้นด้วยคิสตันระเบิดสุดใจไปสุดจริงไปแล้วเบมอสช็อกเวฟใส่ไปตรงนี้แล้วฟิชเจอร์กั้นอยู่จะมาลุมถึงแล้วกั้นคอออกมาแต่บอลชิปตบสวนกันมาเก็บทางนั้นตัวเบมอสตรงนั้นไม่ได้ครับไหลตามต่อมาเรื่อยๆคาเลมิตี้บอกโอ้ยแบบนี้ใครจะไปสู้ใครจะไปเล่นแต่ทันเดอร์มารับก็ทันเดอร์ชินอนสมาผ่าใส่หัวไปหนึ่งทีแต่บอลชิปมีการรีเลือดกลับคืนมาได้แล้วโซมาตรงนี้ครับโซริปเปอร์มาไล่ตีไล่ตบครับทางเดิน hit and run hit and run แล้วฟิก พี เค มาหนึ่งทีแล้ว stun ใส่หน้าตรงนั้นไปหนึ่งดอกก็ตั้งตัวของแบเบิลครับหยุดทางนั้นตัวของรูนาเทียเสียไปได้ถึง สอง สามฮีโร่เลยทีเดียวจาก fight นี้
โอ้แล้วเสียไปสามตัวเลยครับสำหรับในฝั่งของลูน่าเทียครับเหลือแค่คารามิตี้ครับกับทันเดอร์ครับ แล้วก็ตัวของทันเดอร์วิงเกอร์ตอนนี้มาแล้วบีมอสเกิดมาแล้วด้วยครับเกิดมาค่อนข้างไวพอสมควรครับแต่ไม่สนใจครับไอโนสน no care ครับตอนแรกเงินห่าง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ตอนนี้ไปแล้วครับผม หนึ่งหมื่นเก้าพัน ครับเรียกเลยว่าจะ สองหมื่น อยู่แล้วครับผู้การ
ถูกต้องครับตอนนี้เด้งจัดเลยครับตอนนั้นบูอายครับวันนี้เดินเกมเข้มมาเข้มเลยครับสิบเก้านาทีเพียงเท่านั้นครับยี่สิบสองต่อสิบเจ็ดครับแล้วอัดการเงินนำทางด้านลูน่าเทียไปถึง สองหมื่น กว่าโกครับไม่ว่าจะได้ด้วยถึงว่าไม่ใช่การเงินอย่างเดียวพี่ทางด้านตัวของเลเวลก็ด้วยครับพี่
ไม่ว่าจะเป็นส่วนของการเงินหรือเลเวลครับตอนนี้บูอายได้เปรียบทุกอย่างเลยทีเดียวครับและแถมคอมาอีกหนึ่งตัวครับอยู่ที่ว่าตัวของโซลิเปอร์ครับตอนนี้กล้าเล่นจัดๆครับเขาถือของไว้ในตัวอยู่แล้วครับตายไปไม่เป็นไรครับยังไงก็มีคนฮิวตัวเองก็ฮิวได้แถมยังตายเกิดได้อีกรอบหนึ่งต่างหากครับแรมเพียพยายามเข้ามาขัดจังหวะกันคราวนี้แล้วโดนมีการ พี เค มาก่อนหนึ่งทีครับแล้วมีการเปิดมาตัวรัมเบิลใส่ไปก่อนครับผมแต่ก็เกือบตายเหมือนกันกดถอนมาหนึ่งทีแล้วแรมเพียไม่รอดครับมาคนแรกไปคนแรกเลยครับมีการกดตัวของกรอทองมาเพื่อที่จะทำการกันไว้แต่ damage ของดับในฝั่งของบูไอเยอะมากแล้วครับมา
อุ้ยฟิก
พี เค เปิดมาจังหวะนี้ไปก่อนหนึ่งทีแต่ว่ามีการกันเข้ามาค่อนข้างหนักพอสมควรครับผู้การ
โอเค โอ้โหแล้วพีเคเข้ามาตรงนี้โซลิเปอร์เข้ามาค้ำอยู่ในกลางวงแล้วฮิวสวนกลับมาแล้วเข้าไปตีฟรีสปอร์ตแล้วทุกวอชิปครับแหมใครๆก็เรียกว่าเป็นอินฟอร์มครับ damage แรงอะไรขนาดนี้ครับค้ำในแนวหลังตรงนั้นไม่ได้ครับเสียทันหน้าไปแล้วเสียทางด้านตัวของป้อมที่คอยคุ้มกันบาแหลกทางด้านตัวในเลนบนตรงนี้ไม่ได้แล้วด้วยครับแล้วด้านตัวของเบียร์มอสกับฟิเชอร์ stun ไปก่อนหนึ่งทีมันจะเบรกทางด้านตัวของรุนเทียไว้ครับแล้วเข้าตามต่อมาแล้วอีกหนึ่งทีครับทางด้านตัวของวอชิปครับโถม damage มาค้ำทำให้คาเรมิตี้เล่นต่อไม่ได้แต่โดนขังสวยแต่กดบาเรียวดอสวนมา damage ที่ทำได้ตรงนี้ทำอะไรแต่ตัวของปูไอไม่ได้จอกเวฟอัดไปก่อนหนึ่งทีแต่ด้านตัวเบมอสละลายหายไปเองเพราะโดนแต่ด้านตัวของวอชิปตีโคตรจะแรงตีแป๊บๆหายสุดใจไปสุดจริงแล้วได้บาแหลกแต่ด้านตัวของเลนบนมาที่เรียบร้อยครับและมีการคอจีจีแล้วยอมแพ้เลยครับลูน่าเทียแต้มแรกตัวนี้เป็นด้านของปูไอขึ้นนำไปก่อนแล้วหนึ่งต่อศูนย์ครับพี่
โอ้โหมาแรงเลยครับสำหรับในฝั่งของบูอายครับเอาไป